Hello เราเจอกันอีกแล้ว เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวค่ะ ไปกินข้าวก่อนตอนนี้ประมาณจะเที่ยงแล้ว แล้วทีเนี้ยก็เหมือนคิตตี้เพื่อนเราเองที่แบบอยู่ที่ Australia ใช่ไหม ชวนไปทำงานร้านอาหารร้านญี่ปุ่นเป็นร้านราเมน ก็เดี๋ยว จะไปตอนบ่าย 3แต่ตอนนี้เรามานั่งกินข้าวก่อน เป็นงานการ train งานครั้งแรก ของ Australia ของเราที่มา Australia เลย ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารที่เหมือนจะเป็นร้านไทยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ร้านไทย100%ก็จะมีร้านเวียดนาม เอ้ย มันก็จะมีอาหารเวียดนาม มีอาหารหลายอย่างอยู่นะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากอยู่หลังบ้านเรา ก็จะเป็นร้านข้างในแหละไม่เคยเดินเข้า ไม่ได้เดินเข้าไปเลยอะอยากเดินเข้าไปอยู่นะ เดี๋ยวพาไป นี่อันนี้เป็นแบบข้างๆ ทุกคนสรุปนะคะ เราเปลี่ยนร้านเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเหมือนเขาไม่ได้ take care เราเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนด้วยความที่คนมันเยอะคนแบบมันมีหลายโต๊ะด้วยแล้วก็เขาทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราไม่โอเคอะเขาอะไม่สนใจเราเลย เราก็เลยโอเคเปลี่ยนร้านก็ได้ สรุปก็เลยมาเปลี่ยนร้าน สรุปนะคะ เรามากินร้านอาหารญี่ปุ่น ที่เป็น ราเมนแถวบ้านใกล้บ้านมากแบบว่าแบบเดิน5 นาทีก็ถึงไม่ถึง5 นาทีมั้งเออเอาถ้าตีไปกลมๆก็5 นาทีแหละถึง แล้วก็สั่งข้าวไปแล้วด้วย ของอย่างแรกมาแล้วค่ะทาโกยากิ8 ดอล ดีนะเอาจริง กำลังเดินไปทำงานนะคะที่ ร้านราเมนญี่ปุ่นครั้งแรกของ Australia เลย ไม้แนะนำนะคะใครที่แบบโดนไปที่ไปคุยอะไรเงี้ยแนะนำใส่ชุดสีดำมาเลยกางเกงแล้วก็บวกกับกางเกงยีน เพื่อแบบเผื่อเขาจะให้ train งานแล้วเริ่มงานเลยอะค่ะ อาจจะดีกว่าเนาะ ทุกคนเราถึงร้านที่เราต้องทำแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเข้าไป ทำร้านอาหารดีกว่าบ๊ายบาย เจอกันตอนเย็น โอเคทุกคน ตอนนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านมาแล้วใช่ไหม เจ้าของร้านที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นแหละอะไรเงี้ย แล้วเราอ่ะคิดว่าโอเคไปคุยมาทีเนี้ยเขาให้rate 18แต่ว่าเราอะต้องไปทำในครัวนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าในครัวไม่ยาก เรายังไม่ได้ถามเขาเลยว่าถ้า train เนี่ยจะได้เงินไหม ถ้าสมมติถ้าการ train เราไม่ได้เงินอะเราว่าร้านเนี้ยเราก็ได้ตัดทิ้งเพราะเมื่อกี้นะเราไปสมัครร้านแอปแอร์มาเป็นร้านอาหารไทยเพราะเราเดินไปใช่ไหมเดินไปเดินมาเนี่ยแล้วไปเจอเขาว่ารับสมัครเราก็เลยเดินเข้าไปบอกว่าเออเนี่ยมาสมัครพี่รับสมัครอยู่ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็เลยขอเบอร์ไปแล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับเดี๋ยวให้ manager ติดต่อกลับ สวัสดีค่ะ morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่2เมื่อวานที่เราไปทำ train งานร้านราเมนมาทำงานถึง5 ทุ่มเลยค่ะทุกคนแล้วเหนื่อยมากก็เลยไม่มีเวลาอัดคลิปเลย ก็เมื่อวานก็ถึงบ้านเที่ยงคืนเพราะว่ากว่าจะนู่นกว่าจะนี่แล้วเท้าก็เจ็บอีกเมื่อวานเป็นไงบ้างก็ไม่เหนื่อยเราทำในครัว แต่ว่าเมนูมันเยอะมากเมนูของราเมนพวกแบบว่าเทริยากิพวกราเมนพวกเนี้ยมันเยอะมากเลย ก็คือต้องจำใช้วิธีการจำ เป็นสัดส่วนใหญ่แล้วเมื่อวานอ่ะเขาไปบอกว่าเป็น วันที่ busy มากๆก็คือแบบว่าคนเยอะเพราะเป็นวันอาทิตย์ด้วยทีนี้วันนี้ก็จะมี train งานกับพี่ ร้านตะวันแดง คือร้านราเมนอะโอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้ ร้านอาหารไทยจะโอเคไหมถ้าร้านอาหารไทยโอเค ก็อาจจะทำ2 งานแต่ว่าสมมติถ้า ร้านอาหารไทยไม่โอเคเพราะว่าโอเคไหนๆเราก็มีโอกาสที่ได้ทำร้านอาหารฝรั่งแล้วที่แบบไม่ใช่คนไทยแบบจ๋าก็มันถามว่ามีคนไทยไหมมีคนไทยแหละชื่อ ซันนี่ก็เป็นตอนนี้รู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยทำไมใส่ชุดสีขาวเพราะว่าตอนที่เราไปกินร้านตะวันแดงอ่ะเราเห็นเขาใส่ชุดสีขาวกันหมดเลยเราก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวลองใส่สีขาวไปแต่ว่าไม่แน่ใจว่า พี่เขาจะว่าไหมว่าเออทำไมไม่ใส่สีดำมาที่จริงอ่ะถ้าตั้งแต่ทุกร้านอ่ะมันควรจะใส่สีดำแต่เราอ่ะวันนั้นเราเห็นทุกคนใส่สีขาวเราเลยคิดว่า เราอาจจะแบบมองขาดไงว่าเออมันควรใส่สีขาวหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือโดนว่าไปเลยว่า train งานทำไมใส่สีขาวมา วันนี้เราไป train งานร้านอาหารไทยกันค่ะเป็นการทำงานของวันที่2กันค่ะแล้วเมื่อวานเราไปทำงานอาหารราเมนมาทำตั้งแต่5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มแต่ตอนนี้วันนี้ทำ10 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครึ่งหนักกว่าเมื่อวานอีกสู้
ทุกคนสรุปเรายังไม่ได้ไปทำงานเพราะอะไรรู้ป่ะเราเพิ่งรู้ว่าวันนี้เราต้องตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้คือกำหนดอันนี้คือเพื่อนบอกมาแล้วเราอะลืมแล้วแบบต้องไปตรวจก็เลยไปบอกพี่เขาว่าโอเคพี่เดี๋ยวหนูอะมาทำอีกทีหลังจากที่ตรวจโควิดเสร็จ
โดนแหย่จมูกมาแล้วทุกคน วันนี้ไม่แหย่ปากแต่แหย่จมูกลึกนิดนึงเอาจริงๆแล้วแต่พี่หรอมั้งว่าแบบคนแก่มันเป็นยังไงอะแล้วแต่คนจริงๆแหละ พักแล้วค่ะทุกคน กินข้าวอยู่
เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจค่ะ พี่เขาน่ารักมากเลย เลิกงานแล้วค่ะทุกคน เรื่องราวเยอะมากเยอะไปหมดเลย ฮัลโหลตอนนี้ก็คืออีกวันหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานก็ทำงานร้านไทยที่บอกไปนะคะว่าเราก็เหนื่อยมากเราทำงานร้านไทยเมื่อวานแล้วก็
เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้rate ราคายังไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ย ที่ร้านตะวันแดงอยู่ในตัวเมืองซิดนีย์ขายพวกของอาหารไทยเนี่ยพวกส้มตำเมื่อวานก็มีเรื่องเหตุการณ์ที่แบบ ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตก็ไม่เคยเกิดขึ้นหรอกกับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วแบบ เออ คือตอนนี้คนอะทำงานมันน้อยมาก แล้วก็ร้านไทยทุกร้านอะปิดเกือบหมดเลย ก็คือมีร้านเนี้ยแหละที่ยังไม่ปิดที่สองคนเขาอะก็เป็นคนคีย์ข้อมูลคีย์แบบคีย์อาหารเข้าเพื่อที่จะให้ไปข้างหลังครัว ก็จะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่เป็นไต้หวันมั้งอะไรแน่ใจไม่ชัวร์ก็เราก็ไปรับออเดอร์ แล้วมันรอนาน ทีเนี้ยเราก็ไปวาง เราก็คิดว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็เข้าใจแหละว่าเออมันแบบนานจริง เพราะว่าสมมติถ้าเป็นเราเราก็คงเซ็งทุกอย่างมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็เข้าใจแหละว่าเออมันแบบนานจริง เพราะว่าสมมติถ้าเป็นเราเราก็คงเซ็ง แต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่โอเคกับเรา เพราะเขาเนี่ยด่าเรา ก็คือเราอะก็ทำโต๊ะอื่นอยู่จนเขาหันมาหาเราว่าแบบ you แบบ forget my แบบ order หรอ นี่ก็เลยบอกว่า นี่บอกว่าเออแบบเดี๋ยว wait a minute wait a minute นะรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูให้ ก็ทีนี้ก็ไปถามพี่เอบอกพี่คะเนี่ยโต๊ะเนี้ยยังไม่ได้อาหารเลย ทีนี้เช็คไปเช็คมาก็คือโต๊ะนั้นน่ะยังไม่ได้คีย์ข้อมูลเข้าระบบเลย ก็คืออาหารเนี่ยยังไม่ถูกส่งไปที่ครัวเลย พอเขาว่าเราอะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าแบบเขาก็ด่าลั่นร้านเลยว่าถ้าแบบ ถ้าทำงานไม่ได้ก็แค่ออกไปอะไรเงี้ย นี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ย ไม่ผิดนี่เฮ้ย อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน ข่าวร้ายก็คือ เราเป็นโควิด